เคยไหมคะที่คุณต้องทนกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่ค่อยพอใจหรอก คุณก็ไม่ได้ชอบมันหรอก คุณไม่ได้รักมันหรอก แล้วคุณก็จริงๆ คุณก็อยากหนีมันไปนั่นแหละ แต่บางทีคุณก็ไม่รู้ว่าจะจัดการกับตัวคุณยังไง ถ้าคุณไม่ชอบมันนะคะ ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ให้คุณคิดว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วคุณจะกำจัดมันออกไปจากชีวิตคุณได้ยังไง แล้วก็หาทางออกให้ได้นะคะ คุณอย่าไปทนกับสิ่งที่คุณไม่ชอบไม่พอใจ คุณทนอยู่อย่างนี้มานานกี่ปีแล้วคะ ถ้าคุณจะทนไปอีกหนึ่งปีสองปีสามปีหรือห้าปีสิบปี มันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นเลย ถ้าสิ่งที่คุณเจออยู่ คุณไม่ได้ชอบมัน คุณไม่ได้ปรารถนาจะอยู่กับมัน คุณก็ตัดใจทิ้งมันไปซะ หาทางออกแล้วก็ ทิ้งมันไปให้ได้นะคะ คุณก็เริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ คุณอยากอยู่กับมันจริงๆ เอาให้ได้นะคะ หาให้เจอว่า คุณต้องการอะไร คุณไม่ชอบอะไร เลือกสิ่งที่คุณต้องการ ตัดสิ่งที่คุณไม่ชอบออกไปค่ะ อ้อมตะวัน Mindset Expert นะคะ